วันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของการปรับตัวสำหรับผู้เล่น Pokemon TCG Pocket ที่ในระหว่างรออัปเดต patch ใหม่ เราไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี ก็อาจจะมาเล่นเป็น Pokemon TCG Live หรือว่าการ์ดจริงกับ Pokemon Trading Card Game เหมือนกันกับผมก็ได้ อย่างที่เรารู้กันครับว่าทั้ง สอง เกมนี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ว่าก็มีหลาย ๆ ส่วนครับที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ก็เลยอยากจะพาผู้เล่น Pokemon TCG Pocket เนี่ยมาดูกันว่ามีกฎกติกาหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมอะไรที่แตกต่างกันกับ Pokemon Trading Card Game บ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ แล้วก็ไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู สาม แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยจั่วหัวคลิปมาว่าผู้ที่เล่น Pokemon TCG Pocket นะครับ แล้วก็อยากจะ move มาสู่ Pokemon TCG Live หรือว่าอยากไปเล่นการ์ดจริงไปเลย นั่นก็คือ Pokemon Trading Card Game เนี่ย จะต้องทำการปรับตัวหรือว่าทำความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ดังนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาพูดในวันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการ compare ระหว่าง Pokemon TCG Pocket กับ Pokemon TCG Live แต่ผมจะไม่ได้โฟกัสไปที่ผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นทั้ง สอง เกมมาก่อนเลยนะครับ ดังนั้นหากใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ก็อาจจะต้องไปหาดูเป็นคลิปที่สอนเล่น Pokemon Trading Card Game แบบตั้งแต่step แรก ๆ เลย แต่ถามว่าสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจได้ไหม คิดว่าก็น่าจะพอได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือภาพ footage ส่วนใหญ่ที่ผมจะมานำเสนอในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาจาก Pokemon TCG Live เป็นหลักนะครับ จะไม่ได้เอาภาพใน Pokemon TCG Pocket เนี่ยมา compare ให้ได้ดูกัน เพราะเชื่อว่าผู้ที่เล่น Pokemon TCG Pocket เนี่ยก็น่าจะมีภาพในหัวกันอยู่แล้ว เพราะว่าน่าจะคุ้นเคยกับตัวเกมเป็นอย่างดี สุดท้ายเลยก็คือสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า Pokemon TCG Live กับ Pokemon Trading Card Game เนี่ยมันเหมือนกันไหมคำตอบก็คือเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกติกานะครับ ความสามารถการ์ด รวมไปถึง Standard หรือว่า Regulation นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผมอยากจะชี้แจงก่อนที่จะมาเริ่มเนื้อหาของเรา และแน่นอนครับว่าพอชี้แจงเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับที่แตกต่างกันสำหรับ Pokemon TCG Pocket กับ Pokemon TCG Live นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการจัด deck นั่นเองครับ คือ Pokemon TCG Pocket เนี่ยในหนึ่ง deck เราจะสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ใบด้วยกัน ซึ่งก็สามารถที่จะใส่การ์ดนะครับที่ชื่อซ้ำกันเนี่ยเข้าไปได้สูงสุดเนี่ยสองใบ ส่วนการ์ด Energy Pokemon TCG Pocket เนี่ยจะไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบใหม่ นั่นก็คือระบบ Energy Zone นะครับ ที่จะทำการ generate หรือว่าสร้างจี้นะครับให้กับเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับในทุกๆ turn turn ละ หนึ่ง เม็ดด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะดึงไปติดให้กับการ์ด Pokemon ได้เลย ซึ่งส่วนนี้เนี่ย Pokemon TCG Live กับ Pokemon Trading Card Game เนี่ยจะไม่มีนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Pokemon TCG Live กับ Pokemon Trading Card Game เนี่ยในหนึ่ง deck นะครับเราสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน หกสิบ ใบ แล้วก็สามารถที่จะใส่การ์ดที่เป็นชื่อเดียวกันเนี่ยได้สูงสุดไม่เกิน สี่ ใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการ์ดพิเศษด้วยนะครับที่จะสามารถใส่เข้ามาได้เพียง หนึ่ง ใบเท่านั้น ซึ่งเราก็จะเรียกการ์ดประเภทนี้ว่า Ace Spec นั่นเองครับ ใน Pokemon TCG Pocket เนี่ยจะยังไม่มี การ์ดใบนี้นะครับมันก็คือการ์ดเทรนเนอร์หนึ่งรูปแบบครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Pokemon ทูนะครับ อย่างการ์ดที่ผมโชว์อยู่ในตอนนี้นะครับ อาจจะเป็น Stadium อาจจะเป็น Energy พิเศษ หรือว่าอาจจะเป็นการ์ดไอเทมเนี่ยได้หมดเลย แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าเราจะสามารถใส่ Ace Spec เข้ามาใน deck เนี่ยได้เพียงแค่ หนึ่ง ใบเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใส่เข้ามาได้เกินกว่านี้ เพราะว่าการ์ด Ace Spec ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาพร้อมกับความสามารถที่ค่อนข้าง โอ พี เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนี้มีการ์ดอะไรอีกบ้างนะครับที่ใน Pokemon TCG Pocket ยังไม่มีก็จะมีเป็นการ์ด Stadium ครับ การ์ด Stadium คืออะไรนะครับ เป็นการ์ดที่เราจะสามารถวางไว้นะครับ ซึ่งตัวเราเองรวมไปถึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นการ์ดที่มาพร้อมกับความสามารถที่น่าสนใจ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย Pokemon TCG Pocket นะครับจะมีการอัปเดตการ์ด Stadium เข้ามาให้เล่นไหม แต่ว่าในส่วนของ ที ซี จี Live กับเอ่อ Trading Card Game เนี่ยมีมาให้เล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนการ์ดประเภทสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการ์ด Energy นั่นเองที่ใน Pokemon TCG Pocket เนี่ยจะไม่มีเพราะว่าเปลี่ยนไปเป็น Energy Zone แล้วนะครับ คือ Energy ใน ที ซี จี Live กับเอ่อ Trading Card Game เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Energy ที่เป็น Basic Energy เท่านั้นนะครับ ถามว่า Basic Energy คืออะไรก็คือเป็นการ์ด Energy ทั่วไปเลยครับ เราเอาการ์ด Energy ใบนี้เนี่ยไปติดให้กับ Pokemon ก็จะเท่ากับว่า Pokemon ใบนั้นเนี่ยมี Energy ติดอยู่เป็นจำนวน หนึ่ง เม็ดนะครับ แต่นอกเหนือจาก Basic Energy แล้วนะครับ ก็จะมีเป็น Special Energy ด้วยนะครับ ถามว่า Special Energy คืออะไรก็คือเป็นจี้ในรูปแบบพิเศษที่อาจจะมาพร้อมกับความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Special Energy เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายพอสมควร เพราะฉะนั้นนะครับผมก็อาจจะไม่ได้มานั่งอธิบายนะครับว่า Special Energy แต่ละใบนั้นมีความสามารถอะไรบ้าง ก็ให้ได้รู้ไว้นะครับว่า Special Energy เหล่านี้เนี่ยมันเป็นจี้พลังงานที่ไม่ได้มีหน้าที่แค่ทำให้การ์ด Pokemon เหล่านั้นเนี่ยสามารถแบบว่าใช้โจมตีหรือว่าใช้ถอยได้นะครับ แต่มันก็อาจจะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษเพิ่มเติมอ่ะผมจะยกตัวอย่างสักหน่อยละกันอย่างเช่น Jet Energy นะครับพอเราทำการติด จี้นี้นะครับให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench เนี่ยนอกจากจะทำให้การ์ด Pokemon ใบนั้นเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้แล้ว ถ้าเอ่อ condition ในการติดจี้เนี่ยมันตรงประเภท แล้วก็ตรงกับจำนวนที่ต้องการจะใช้นะครับ มันก็มีความสามารถเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือสามารถที่จะยกเอาการ์ด Pokemon ใบนั้นที่อยู่บน bench เนี่ยขึ้นไปอยู่บน Active Zone ได้เป็นต้นนะครับ หรืออย่างอีกหนึ่งใบนะครับก็คือ Legacy Energy ครับ การ์ดใบนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษตรงที่นอกจากมันจะสามารถแทน Energy อะไรก็ได้แล้ว หากการ์ด Pokemon ที่ติด Energy ใบนี้อยู่นะครับถูก knock out ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะจั่วไพ่ได้น้อยลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอา Legacy Energy นี้ไปติดให้กับการ์ด Pokemon อี เอ็กซ์ ที่โดยปกติทั่วไปแล้ว หาก Pokemon อี เอ็กซ์ ถูก knock out ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะจั่วได้สองไพ่ใช่ป่ะ แต่ถ้า Pokemon ใบนั้นติด Legacy Energy นี้อยู่นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะจั่วไพ่ได้เพียงแค่หนึ่งไพ่เท่านั้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าจะให้สรุปในส่วนของการ์ด Energy เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้ทั้งในส่วนของ Basic Energy แล้วก็ Special Energy เลย ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเอ่อ Energy เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการ์ด Pokemon กับการ์ดเทรนเนอร์เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็บอกไปเนาะว่าการ์ด Pokemon กับการ์ดเทรนเนอร์เนี่ยมันสามารถที่จะใส่การ์ดที่ชื่อซ้ำกันเนี่ยได้สูงสุดไม่เกิน สี่ ใบ แต่ว่า Energy เนี่ยสามารถที่จะใส่เกิน สี่ ใบได้นะครับ อย่างใน deck นี้เนี่ยผมก็ใส่เป็นจี้ต่อสู้เข้ามาเป็นจำนวน เก้า ใบ แล้วก็ใส่ Reversal Energy เข้ามาอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน ในส่วนของการจัด deck คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่จะต้องรู้เอาไว้สักหน่อย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาจัด deck นั่นก็คือเวลาที่เราจะจัดการ์ดใส่เข้ามาใน deck เนี่ยเราก็จะต้องรู้ในส่วนของ regulation หรือว่า format standard ของเอ่อ Pokemon TCG Live กับ Pokemon Trading Card Game กันด้วยนะครับ ถามว่า regulation หรือว่า format standard เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนกฎกติกาที่ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยใช้การ์ดในชุดเดียวกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการแข่งขัน โดยเฉพาะการแข่งขันอย่างเป็นทางการ หรือแม้กระทั่งยิม battle ตามร้านเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็น format standard ด้วย ข้อดีคือผู้เล่นใหม่ๆ ที่เข้ามาสู่วงการของ Pokemon TCG Live หรือว่า Pokemon Trading Card Game เนี่ยก็ไม่ต้องเรียนรู้การ์ดอะไรเยอะแยะมาก เพราะว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยเอ่อ regulation หรือว่า format standard เนี่ยก็มักจะใช้เป็นการ์ดชุดเซตปัจจุบัน หรือว่าอาจจะย้อนหลังไปหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ผมคิดว่าไม่น่าถึง สอง ปีด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าการ์ดที่เราจะใช้เนี่ยอยู่ในเอ่อ regulation หรือว่า standard ปัจจุบันนะครับ ก็ให้ดูที่อักษรภาษาอังกฤษที่อยู่บริเวณมุมล่างซ้ายของการ์ด ซึ่งช่วงที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เนี่ยการ์ดที่จะสามารถใช้งานได้นะครับก็คือเป็นการ์ดที่มีรหัส G H แล้วก็ I แต่ว่าช่วงประมาณกลางปีหน้านะครับ ก็คือ สองพันยี่สิบหก เนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยน regulation หรือว่า standard อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะขยับไปอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ทำการโละของเก่าทิ้งซะทีเดียวนะครับ รหัส G เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานในช่วงกลางปีหน้าได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าการ์ด Lizardon อี เอ็กซ์ ที่ผมโชว์อยู่ในตอนนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่าการ์ดที่มีรหัส H I แล้วก็ J นะครับ ก็จะยังคงสามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย ดังนั้นนะครับ การที่เราจะหยิบการ์ดสักหนึ่งใบเนี่ยไปใช้ในการจัด deck แล้วก็จะต้องมาดูด้วยนะครับว่าการ์ดที่เราใส่ไปนั้นมีรหัสที่อยู่บริเวณมุมล่างซ้ายเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าต่ำกว่า G ณ วันนี้นะจะไม่สามารถใช้งานได้ เว้นแต่ว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยจะมีการ reprint นะครับ ให้สามารถแบบใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ ถามว่าการ reprint คืออะไรนะครับ ก็คือสมมุติว่า Lizardon อี เอ็กซ์ ใบนี้เนี่ยเป็นรหัส G อย่างที่บอกครับว่าช่วงกลางปีหน้ามันก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วใช่ปะแต่ถ้าอยู่ๆครับมันมีการ์ดใบนี้ถูก reprint ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็น Lizardon อี เอ็กซ์ เหมือนเดิม พลังชีวิตเท่าเดิม ความสามารถเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามาพร้อมกับรหัสใหม่ นั่นก็คือรหัส I หรือว่ารหัส J อะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ์ดใบนี้ที่เป็นรหัส G ก็จะยังคงสามารถหยิบไปใช้งานได้อยู่นั่นเอง ดังนั้นนะครับในตอนจัด deck เนี่ยก็จะต้องดูในส่วนของรหัสที่อยู่บริเวณมุมล่างซ้ายเนี่ยให้ดีเลยนะครับ
A few moments later.
จบในส่วนของข้อแตกต่างในการจัด deck ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างในการเล่นกันบ้างครับ ซึ่งเอาจริงๆนะกติกาส่วนใหญ่อะคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีแค่ช่วง set up board กับช่วงเล่นแรกๆเท่านั้นแหละครับที่แตกต่างกัน ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเวลาที่เรากด match นะครับใน tcg pocket เนี่ยระบบจะทำการเลือกให้เราเลยว่าใครจะได้เล่นเป็นคนที่ หนึ่ง หรือว่าใครจะได้เล่นเป็นคนที่ สอง แต่ว่าใน ที ซี จี Live กับ Trading Card Game เนี่ยจะแตกต่างออกไปครับ ตรงที่จะต้องมี หนึ่ง คนครับทำการโยนเหรียญแล้วก็อีก หนึ่ง คนเนี่ยจะเป็นคนทาย เดี๋ยวเราไปกดเล่นเลยดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าคนทายทายถูกว่าออกหัวหรือก้อยเนี่ย คนที่ทายถูกนะครับก็จะได้เลือกว่าจะเล่นเป็นคนที่ หนึ่ง หรือคนที่ สอง แต่ว่าถ้าทายผิดนะครับ คนที่โยนเหรียญเนี่ยก็จะได้เลือกครับว่าจะได้เล่นเป็นคนที่ หนึ่ง หรือว่าเป็นคนที่ สอง นั่นเอง ทีนี้ข้อแตกต่างหรือว่าข้อได้เปรียบในการเล่นคนที่ หนึ่ง หรือว่าคนที่ สองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ tcg pocket เพราะด้วยความที่ณตอนนี้การ์ดมันมีเยอะมากเนาะใน ที ซี จี Live กับ Trading Card Game ครับ หลายๆ deck การเล่นคนแรกก็จะได้เปรียบ หลายๆ deck การเล่นที่ สอง ก็อาจจะได้เปรียบกว่าก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้นะครับต่อมาก็คือการ set up board นะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้จั่วการ์ดนะครับเป็นจำนวน เจ็ด ใบด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่เราจั่วการ์ดแล้วเนี่ยถ้าเรามีการ์ด basic เราสามารถวางบนบอร์ดนะครับได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็จะต้องทำการรีมือ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นการ mulligan นะครับรีมือ หนึ่ง ครั้งหรือว่า mulligan หนึ่ง ครั้ง ฝั่งตรงข้ามจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม หนึ่ง ใบ ถ้ารีมือ สองสาม ครั้งก็จั่วการ์ดตามจำนวนที่กำหนดนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีการรีมือก็คือมี basic แล้วอย่างน้อย หนึ่ง ใบนะครับ ก็สามารถเริ่มเกมได้เลย โดยหลังจากที่เราวางการ์ดบนบอร์ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องทำการจั่วการ์ดอีก หก ใบนะครับ เพื่อเอาไปวางเป็นการ์ด prize แต่ว่าฝั่งผมเนี่ยหน้าผมบังอยู่นะครับ ก็ไปดูเป็นฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็วางการ์ด prize เป็นจำนวน หก ใบด้วยกัน ทีนี้การเล่นเป็นคนแรกเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่นะครับ การเล่นเป็นคนแรกมีอะไรที่ทำไม่ได้บ้างนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานการ์ด support ได้ เว้นแต่ว่าการ์ด support ใบนั้นอาจจะเขียนว่า เอ่อสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรกอะถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะใช้ได้ แต่ถ้าไม่ได้มีการเขียนกำกับไว้ว่าสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรกอะคุณก็จะไม่สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ต่อมานะครับก็คือไม่สามารถที่จะตีได้ ถึงแม้ว่าเอ่อการ์ด Pokemon ใบนั้นเนี่ยจะไม่ได้แบบใช้จี้ในการตีก็ตามที แต่ก็เหมือนกันกับการ์ด support ครับ ก็คือถ้ามันเขียนว่าสามารถตีได้ ถึงแม้ว่าจะเป็น turn แรกอย่างเงี้ย ก็ข้ามขีดจำกัดครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ตีตั้งแต่ turn แรกได้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่ สอง คนที่ สองทำอะไรได้บ้าง คนที่ สองทำได้ทุกอย่างเลยครับ ใช้งานการ support ก็ได้ จะใช้ Pokemon โจมตี ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างคนที่ หนึ่ง กับคนที่ สอง คนที่ หนึ่ง จะสามารถใช้งานได้แค่เอ่อเอาการ์ด Pokemon มาวางบนบอร์ดนะครับ ใช้งานการ์ด item ก็ได้นะครับเออใช้งานการ์ด stadium ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานการ์ด support ได้ ไม่สามารถใช้การ์ด Pokemon ตีได้นะครับ แต่คนที่ สองทำได้ทุกอย่างเลย ยกเว้น Evolution นะครับ เพราะว่าการวิวัฒนาการหรือการ Evolution เนี่ย จะสามารถทำได้ใน turn ที่ สาม หรือว่า turn ที่ สอง ของคนแรกนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของ Prize กันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้เล่น TCG Pocket เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการ์ด Prize สักเท่าไหร่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราตีน็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะได้เป็นแต้มน็อกเอาท์มานะครับ เป็นจำนวน หนึ่ง แต้มด้วยกัน ซึ่งถ้าเก็บครบ สาม แต้มเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะชนะในทันที แต่ว่า Pokemon TCG Live กับ Trading Card Game เนี่ย มันจะแตกต่างกันออกไปครับ นั่นก็คือเวลาที่เราตีน็อกเอาท์ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย เราจะได้ทำการจั่ว prize ครับ เป็นจำนวน หนึ่ง ใบ ซึ่งถ้าฝั่งไหนนะครับ จั่วได้ครบ หก ใบก่อนก็จะเป็นผู้ที่ชนะไป ซึ่งการจั่ว prize เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับแต้มน็อกเอาท์ตรงที่ถ้าเราแบบน็อกเอาท์การ์ด Pokemon ธรรมดาของเขาที่ไม่ได้เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ย เราก็จะสามารถจั่ว prize ได้เป็นจำนวน หนึ่ง ใบ แต่ถ้าเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะได้จั่วไพ่สองใบ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ น็อกเอาท์ เอ่อ พวกการ์ด Pokemon เมกาได้เนี่ย เราก็จะได้จั่วไพ่เป็นจำนวน สาม ใบด้วยกัน ซึ่งก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วหากเรานะครับทำการจั่วไพ่เป็นจำนวน หก ใบได้ก่อนเนี่ย เราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ จั่วไพ่เป็นจำนวน หก ใบได้ก่อนเนี่ย เราก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนั่นเองแหละครับ
A few minutes later.
ขอตัดภาพมาตอนที่ชนะเลยกันแล้วกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าข้อแตกต่างระหว่าง Pokemon TCG Pocket กับ Pokemon TCG Live แล้วก็ Trading Card Game เนี่ย มันแตกต่างกันน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นคนที่เล่น Pokemon TCG Pocket อยู่แล้วนะครับ การที่คุณจะกระโดดมาเล่น ที ซี จี Live หรือว่า Trading Card Game เนี่ย ปรับตัวค่อนข้างน้อยพอสมควรครับ ผมว่าส่วนที่ยากจริงๆเนี่ยไม่ใช่ส่วนของกติกาที่มันแตกต่างกัน แต่ส่วนที่มันยากจริงๆเนี่ยก็คือความสามารถการ์ดต่างหากนะครับ เพราะว่า ที ซี จี Live กับ Trading Card Game เนี่ยการ์ดมันไปไกลกว่า Pocket แบบมากๆเลยนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีการ์ดที่ความสามารถแบบเยอะๆหน่อย คำอธิบายแบบเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ผู้เล่น TCG Pocket ที่คุ้นเคยกับคำอธิบายการ์ดแบบง่ายๆนะครับ พอมาเจอแบบว่าการ์ดที่มีคำอธิบายเยอะๆก็จะเริ่มแบบงงๆกันนิดหน่อยแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เอ่อ มันก็จะยังมีการ์ดบางใบนะ ที่แบบว่าคำอธิบายของมันอาจจะ ทำให้เราแบบจะต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมต่อ คืออย่างใน Pocket อ่ะ มันก็พอมีนะ การ์ดที่แบบว่าสามารถสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน Active แล้วก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ได้ด้วย แต่ว่า เอ่อ ใน ที ซี จี Live หรือว่า Trading Card Game เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เขียนแบบตรงๆว่าสามารถสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วย แต่ว่าจะเป็นการแบบวางตัวนับ damage นะครับ ซึ่งการวางตัวนับ damage เนี่ย มันจะเป็นคำหลักที่มักจะนิยมใช้กันใน ที ซี จี Live กับ เอ่อ Trading Card Game นะครับ เพราะว่า เอ่อ เราจะต้องทำการเอาตัวนับ damage เนี่ยไปวางที่ เอ่อ การ์ดของฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนะนะครับ อย่างเช่นการ์ดที่สามารถโยกตัวนับ damage นะครับ จากฝั่งเราไปไว้ฝั่งตรงข้าม การ์ดที่สามารถแบบเอาตัวนับ damage ไปวางที่ฝั่งตรงข้ามได้เลย แล้วมันก็จะมีการ์ดที่มีความสามารถในการแก้ทางพวกนี้อีกทีหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ ด้วยความที่ เอ่อ ที ซี จี Live กับ Trading Card Game อ่ะ มันไปไกลมากๆ มันก็จะมีการ์ด Pokemon ร่างวิวัฒนาการ ที่มันก็จะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษด้วย อย่างเช่น เอ่อ การ์ด Pokemon ที่เป็นร่างเทอร่าเนี่ยครับ มันก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือสามารถที่จะ เอ่อ ป้องกันความเสียหายจากการถูกโจมตี หากการ์ดใบนี้นะครับ อยู่บน bench เอาง่ายๆก็คือถ้า เอ่อ ซาซันดรา อี เอ็กซ์ ใบนี้เนี่ยอยู่บน bench นะครับ การ์ดที่มีความสามารถในการแบบสร้างความเสียหายให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench เนี่ย ก็จะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับพวก เอ่อ Pokemon เทล่านั่นก็คือซาซันดรา อี เอ็กซ์ ใบนี้ได้นะครับ ส่วนเหล่านี้แหละครับ คือส่วนที่ ผู้เล่น TCG Pocket เนี่ยจะต้องไปศึกษาข้อมูลต่อ แต่ก็ยังดีตรงที่เกมเนี่ยมันมีระบบ regulation หรือว่า format standard ที่ผมอธิบายไปในช่วงต้นคลิปนะครับ เข้ามาทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบย้อนกลับไปศึกษาการ์ดเป็นจำนวนมากของเอ่อ ที ซี จี Live หรือว่า Trading Card Game นะครับ หลักๆก็ศึกษาแบบในช่วงปีนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าศึกษาแต่เฉพาะ deck meta ก็ได้อย่างผมเนี่ย ผมก็ศึกษาแต่เฉพาะ deck meta นะครับเอ่อช่วงนี้เนี่ยที่ฮิตฮิตก็จะมีเป็น ลิซาดอนมืดนะครับ มีเซอร์ไนท์นะครับ มีซาบโก มีอ๋อโซเบลดโดลาเพาบาคูฟุน เมกาลูคาริโอนะครับโซโลอาร์กอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ศึกษาแต่พวก deck เหล่านี้ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันเป็น deck ที่เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอบ่อยๆนะครับ ส่วน deck อื่นๆถามว่าศึกษาไว้หน่อยก็ดีไหมก็ดีครับ เวลาที่ไปเจอเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องรับมือกับ deck เหล่านั้นยังไงนะครับผม ก็หวังว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับถึงข้อแตกต่างระหว่างเอ่อ TCG Pocket กับ TCG Live แล้วก็ Trading Card Game เนี่ยมันเอ่อมีกฎกติกาที่แตกต่างกันยังไงเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่จะกระโดดจาก TCG Pocket เนี่ยมาเล่น TCG Live กับ Trading Card Game ซึ่งถือว่าเป็นแบบซีรีส์หลักนะครับของการ์ด Pokemon เลย ส่วนใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าเอ้ยพี่ mark อธิบายตกหล่นส่วนตรงนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์นะครับเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายเลยนะครับหากใครที่จะเล่น Pokemon TCG Live ก็อย่าลืมใช้บริการ VPN โฟร์ Game ด้วยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะเอาไว้ให้ที่ description แล้ว แล้วก็ตอนสมัครเนี่ยอย่าลืมใส่โค้ด mark breaker ด้วยนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ หากใครที่เล่น TCG Live จนพอใจแล้วจนชำนาญแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นแบบ face to face ไปเล่นที่ร้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าลืมร้าน Penguin Card Game นะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่อยู่โซนบางใหญ่นนทบุรีนะครับ ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ม้าไม้การ์เด้นครับเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ซึ่งหากใครนะครับที่ไม่ได้มีรถส่วนตัวเนี่ย คุณสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะครับ มาลงที่สถานีสามแยกบางใหญ่ออกประตู สาม แล้วก็เดินตรงมาที่ม้าไม้ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ ที่ร้านเนี่ยจะจัดแข่ง Pokemon Trading Card Game เนี่ยในทุกๆวันอาทิตย์ ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็จะไปเจอผมได้ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย